สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องบ่าวทองปากเซ Channel พี่น้องพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้บ่าวทองก็อยู่สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ย่านอโศกเนาะพี่น้องก็จะมารีวิว ไอ้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องว่าย่านนี้มันก็สิเจริญ ส่ำใดมันสิตื่นเต้นตื่นตาขนาดใดเนาะตึกใหญ่สูงส่ำใดเนาะพี่น้อง ก็สิพา ทุกคนทุกท่านมาชมเบิ่งนำบ่าวทองเนาะพี่น้องไปเดี๋ยวบ่าวทองก็สิกลับกล้องให้ทุกคนทุกท่านเบิ่งนำบ่าวทองกันแล้วกันเนาะทุกคนนี่พี่น้อง คนก็หลายหลายเด้อยู่ทางหน้าพี่น้องเอ้ย ส่วนทางนั้นก็สิมาทางอ่าเคหะเนาะทุกคน มากลับมาทางด้านทางนี้ด้านนี้พี่น้องพูนเบิ่งตึกเบิ่งตึกพี่น้องตึกก็ใหญ่ก็สูง นี่พี่น้อง ส่วนตึกตัวนี้ก็สิเป็นอ่า อ่า Terminal เอ็ม ที วัน เนาะพี่น้องนี่ พูน เบิ่งพี่น้อง มาย่านนี้มาย่านนี้พี่น้องพูนตึก ซอยตัวนี้ก็พี่น้องเอ้ยมีแต่ตึกใหญ่ตึกสูงพูนมีแต่ตึกใหญ่ๆสูงๆย่านนี้พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพูนเบิ่งตึกใหญ่ตึกสูงบ่าวทองก็เลยสะออนสะออนอีหลีเอาหลอพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพูน มีแต่ตึกใหญ่ๆมีแต่ตึกสูงๆเบิ่ง อ่าทางรถไฟฟ้าพี่น้องโอ้ยพี่น้องเอ้ยพูนเบิ่งเอาพูน โอ้โธ่พี่น้องเอ้ยตั้งมันงามแฮงงามอีหลีเอาหลอนี่ส่วนตัวนี้ก็สิเป็นห้างคือกันเด้ทุกคน เป็นห้างคือกัน ย่านนี้ ไปพี่น้องบัดนี้บ่าวบ่าวทองก็สิพาทุกคนทุกท่านไปรีวิว เบิ่งอีกย่านฝั่งโน้นเนาะพี่น้องฝั่งนั้น ไปตามบ่าวทองมาก็แล้วกันเนาะทุกคน ไปเบิ่งอ่าฝั่งที่มาจากอ่าเคหะเนาะ มาทางแพร่กษาเนาะทุกคน ไป นี่รถไฟก็มาแล้วพี่น้อง คนก็หลายหลายเขาลงออกเขาออกจากอ่า รถไฟฟ้าเนาะทุกคน ไปไปเบิ่งอ่าอีกมุมหนึ่งอีกฝั่งนั้นเนาะทุกคน ว่ามันสิคึกคัก ขนาดใดเนาะทุกคน ไป ไปแล้วพี่น้อง บ่เกินห้านาทีมาเกินห้านาทีมาพี่น้องรถอ่า ไฟฟ้านี่รถก็เต็มคนก็เต็ม ทุกเที่ยวทุกคน เต็มทุกเที่ยว พูนเบิ่งป้ายโฆษณาทุกคนเอ๋ยพูน มีแต่จอ แอล อี ดี ทางนั้นทุกคน คนก็บ่ค่อยหลายปานใดเดะ ป๊าดทุกคนเอ๋ย ไปพี่น้องสิพาทุกคนไปชมเบิ่งอ่าด้านนี้เนาะพี่น้องว่าตึกมันสิใหญ่สิสูงส่ำใดมันสิเปลี่ยนแปลงมาขนาดใดเนาะทุกคนโอ้สาวก็มีแต่ผู้งามสวยๆงามๆทั้งนั้นทุกคนเด้อไปพี่น้องไปพี่น้องโอ้คนก็ขึ้นอ่าบันไดเลื่อนหลายๆขึ้นมาอ่ารอ บี ที เอส เนาะทุกคนมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ทุกคนมาฝั่งนี้อันนี้เขาสิขึ้นอ่า บี ที เอส มุ่งหน้าไปทางไอคอนสยามเอ้ยบ่แม่นอ่าสยามพารากอนเด้ทุกคนส่วนฝั่งนี้ก็สิมาทางอ่าเคหะทางแพร่กษาเนาะทุกคนเบิ่งบรรยากาศทุกคนนะเบิ่งหน้าจอเบิ่งจอทีวีทุกคนโอ้ใหญ่แฮงใหญ่แฮงใหญ่อีหลีอีหลอพี่น้องทุกคนเอามาตากแดดตากฝนพี่น้องเอ้ยป๊าดโธ่ก็มันใหญ่แฮงใหญ่คักอีหลีอีหลอพู้นเบิ่งตึกฝั่งนี้ทุกคนเอ้ยทุกคนเด้อพู้นมีแต่ห้างใหญ่ๆตึกสูงๆป๊าดโธ่พี่น้องนี่ส่วนตัวนี้ก็สิเป็นอ่าหม้องที่เขาออกกำลังกายพวกฟิตเนสพี่น้องมาทางนี้มาทางนี้พี่น้องโอ้โธ่ส่วนทางนี้ก็สิเป็นทางแยกเด้อทุกคนเบิ่งรถบักหลายๆหนึ่งทุกคนเป็นสี่แยกเด้พี่น้องตรงนี้เป็นสี่แยกพู้นรถก็หลายหลายฝั่งนั้นทุกคนเลยส่วนข้างล่างนี่ก็สิเป็นสกายวอล์กสกายวอล์กนั่นนี่เป็นคนเดินพู้นเขาข้ามถนนพี่น้องข้ามถนนก็ลงฝั่งนั้นเนาะพี่น้องแล้วก็ขึ้นฝั่งนั้นก็สิย่างมาฝั่งนี้ก็ซื้ออ่าตั๋ว บี ที เอส เนาะทุกคนมาเบิ่งอ่าทางรถไฟฟ้า บี ที เอส พี่น้องรถไฟฟ้า บี ที เอส โอ้ยพี่น้องพู้นป๊าดโธ่ตึกนี่ตึกใหญ่ตึกสูงทั้งนั้นพี่น้องเอ๋ยบ่าวทองละสะออนอีหลีอีหลอประเทศไทยคนไทยก็สร้างอีหลีอีหลอพี่น้องป๊าดโธ่นี่เบิ่งเบิ่งตึกตัวนี้พี่น้องเบิ่งทีวีจอบักใหญ่ๆจอบักใหญ่ๆพี่น้องจอบักใหญ่ๆป๊าดโธ่เดี๋ยวบ่าวทองก็สิรีวิวอยู่ข้างบนเนาะเดี๋ยวบ่าวทองสิลงไปรีวิวอยู่ข้างล่างเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องนี่รถไฟฟ้าก็มาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้วพู้นโอ้ยบ่าวทองละสะออนอีหลีอีหลอประเทศไทยเนาะพี่น้องป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ยพี่น้องนี่ส่วนตึกตัวนี้ก็ใหญ่เป็นห้างเด้ทุกคนห้างใหญ่ห้างสูงพู้นความสูงพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพู้นส่วนทางนั้นก็มีแต่ตึกใหญ่ตึกสูงพู้นป๊าดโธ่ความเจริญของประเทศไทยเนาะพี่น้อง ไปพี่น้องบัดนี้ก็สิลงไปด้านล่างเนาะทุกคนเบิ่งคนปู๊ยพี่น้อง คนก็แห่ขึ้นรถ อ่าไฟฟ้า บี ที เอส เนาะพี่น้องพู้นคนเต็มหลายเลย บักหลายๆเนาะพี่น้อง ป๊อดโธ่อิหยังมันสิกระเดียกกระดอ มันสิหลายเอาแท้เอาว่าหลายโพดหลายโพพี่น้องคนก็เต็มรถเลย เต็มเลยพี่น้อง ไปพี่น้องบ่าวทองก็สิพาทุกคนทุกท่านลงไปข้างล่างเบิ่งบรรยากาศอยู่ ชั้นล่างเนาะพี่น้อง ตรงที่ว่า อ่า สิออกจากอ่าช่อง บี ที เอส เนาะทุกคนเพราะว่าบ่าวทองบ่ทันได้ลงนะ มาตั้งแต่เคหะเนาะพี่น้องก็สิมาลงนี่ก็สิ ลงไปอ่า ข้างล่างเนาะไปเข้าห้างเนาะพี่น้องเบิ่งป้ายป้ายโฆษณาพี่น้องเอ้ยมีแต่ป้ายใหญ่ๆ มีแต่จอทีวีทั้งนั้นทุกคนเลย ว้าว ไปพี่น้องวันนี้บ่าวทองก็สิออกเลยเด้อพี่น้องบ่าวทองสิออกตรงนี้เนาะพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องบ่าวทองสิออกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ไปแล้ว ป้าทุกคนก็หลายหลายทุกคนเลย คนหลายแฮงทุกคน ว้าวสุดยอดทุกคน โอ้โห ว้าว ป้าโทเบิ่งพี่น้องคนหลายหลาย เขาต่อแถวกันซื้อตั๋วทุกคน ซื้อตั๋วโดยสารพี่น้องโอ้ยหลายแฮงอีหลี เต็มทุกช่องเลยทุกคนทุกคน ว้าวทางนี้ก็เต็มทางนี้ก็เต็มพี่น้อง ไปบ่าวทองสิพาทุกคนทุกท่านไปเบิ่งตรงอ่า แยกอโศกมนตรีเนาะพี่น้องว่า รถมันสิหลายคึกคักขนาดไหนเนาะพี่น้องนี่อันนี้คือสกายวอล์กเด้อทุกคน บ่าวทองก็สิพาทุกคนทุกท่านมาชมเบิ่งบรรยากาศแถวแยก อ่า อโศกเนาะพี่น้อง ป๊อดพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อ่า เอฟ ซี หลายคนก็ถามว่าเป็นหยังคือบ่มากับอ่า บาวโบเพิ่นว่า
มาไหน
มื้อนี้ก็มากับบาวโบแหละเด้อทุกคนทุกท่านเอ้ย นี่บาวโบแล้วก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปไหนไปไหน
นี่ เอฟ ซี เพิ่นถามว่าเป็นหยังคือบ่มากับบาวโบคือมาคนเดียวล่ะบ่
มาผิดกันติทะเลาะกันติสร้างกันบ่แล้วจังไหน
ฮะ แม่นนี่มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
ก็ถือว่ามีหลายคนถามว่าเป็นหยังบ่าวโบกคือบ่มากับบ่าวทองบ่ได้สร้างกันบ่ได้ผิดกันเด้พี่น้องเอ้ยนะครับด้วยเวลาแล้วก็โอกาสที่เราจะมามันก็บ่ตรงกัน
แม่น บ่ได้ผิดกัน
บ่าวโบเองก็มีครอบครัวและมีลูกน้อยที่ต้องดูแลแล้วลางเทื่อก็
แม่น แม่นแม่นแม่น
อ่าบ่ได้มาแต่ว่ามื้อนี้ก็เปิดหูเปิดตาให้บ่าวทองได้เห็นนะบ่าวทองเชื่อว่าว่าข้างล่างเนี่ย มีมีใต้ดินเด้
ใต้ดินบ่ ว้าย
แต่สำหรับสำหรับบ่าวทองอาจจะเชื่อ
แม่น
แต่มีมนุษย์ธรรมที่บ่เชื่อ
แม่นติ
แม่น
เชื่อเด้ข้อยเชื่อเด้เชื่ออีหลี
เจ้าเชื่ออยู่แต่ว่ามนุษย์ธรรมเขาบ่เชื่อเด้เขาบอกว่าประเทศไทยน่ะเป็นประเทศที่บ่เจริญนะฮะจะเบิ่งที่น่ะ
อ่า
นั่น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 จอแอล
นี่เจ้าเบิ่งนี่เบิ่งนี่เบิ่งจอน่ะจอบักใหญ่ๆหลายๆเด้พี่น้อง
อี ดีนะ
เบิ่งเอานี่โพน
จอ แอล อี ดี นะถือว่าโทรทัศน์เด้ถ้าผู้ใดบ่มีโทรทัศน์เบิ่งมานั่งเบิ่งบ่องนี้เด้อ
อ่า แม่น แม่นนี่ส่วนตัวนั้นนะเบิ่งเอานี่ส่วนตัวนั้นนี่เขาสิลงไปใต้ดินเนี่ยฮะเห็นบ่คนมันย่างไปน่ะอันนี้มันเป็นแยกอโศกนี่เบิ่งอาอ่าถนนอโศกมนตรีนี่พี่น้องคนคนก็หลายรถก็หลายนี่เห็นบ่ บ่เชื่อก็ต้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งให้คักๆคันบ่เชื่อเบิ่งให้คักๆเบิ่งให้จะๆให้แจ้งๆนี่เบิ่งตึก พู้นมีแต่จอทีวีจอใหญ่ๆพู้นตึกก็มีแต่ตึกสูงๆงามๆ
โอ้โห
พู้นเบิ่งเอานี่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
ไป
ย่านนั้นจักหน่อย อย่าสิว่าบ่เชื่ออีกเนาะทุกคน นี่ คนก็หลายหลายเด้ทุกคนหลายแฮงหลายคักอีหลีหลอนี่สิพามาเบิ่งฝั่งหนึ่งฝั่งนี้พี่น้องนี่ถนน อโศกมนตรีนี่อันนี้เป็นสี่แยกแล้วทุกคนพู้น ทางนั้นรถก็หลายหลายทางนี้ก็จอทีวีจอ แอล อี ดี จอใหญ่ๆพู้นพู้นเห็นบ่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  เว้าก็บ่เชื่อนี่เบิ่งภาพมันเอาเด้ทุกคนเบิ่งเอาเบิ่งเอา มาด้านนี้มาด้านนี้บ่าวทองพาทุกคนทุกท่านมาด้านนี้เบิ่งด้านนี้นี่ด้านนี้นี่ ตรงสี่แยก ถนนมนตรี ถนนอโศก นี่พี่น้อง อโศกมนตรีพี่น้องเอ้ยนี่ตรงนี้เป็นแยกเด้พี่น้องเป็นสี่แยก เปิดโถเบิ่งรถจอดเป็นแถวพี่น้องพู้นเบิ่งนี่ คนมันหลายเบิ่งทางเทิงเบิ่งทางเทิงนี่ทางเทิงก็สิมีอ่าจอทีวีจอบักใหญ่ๆพี่น้อง กลมๆไปตามตึก พู้นเบิ่งไปทางนั้นก็มีแต่จอทีวีจอบักใหญ่ๆตึกใหญ่ๆสูงๆงามๆทางนั้นพี่น้องเอ้ย พู้นข้างล่างก็มีแต่คนเต็มเลยพู้นเป็นสี่แยกพู้นเบิ่งมอไซค์ก็เต็มรถจักรก็เต็มอยู่พี่น้องคนก็หลายแถวนี่พู้นเบิ่งตึก มีแต่ตึกใหญ่ตึกสูงเลยทุกคน เบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อทุกคนเอ้ยทุกคนทุกท่านเบิ่งพู้นตึกซอยตรงนี้นี่แฮ่งมีแต่ตึกใหญ่ๆสูงๆเด้อทุกคน ป๊าดสุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ยพู้น คนฝั่งนั้นก็หลายหลายมีแต่คนเด้พี่น้อง มีแต่คนมีแต่รถเด้อนี่พู้นไปแล้วพี่น้องไปแล้วทางนี้โอ้ พู้นไปหลายๆเลยหลายๆเลย อ๋อล่ะซ้ำกับแมงซ้ำกับมดซ้ำกับแมงเม่าพี่น้องพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งคนข้ามถนนนี่เบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาความมันหลายความมันเจริญของประเทศไทยเป้า ทุกคนรถติดยาวเป็นแถวเลยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย อ๋อโธ่ ถ้าผู้ใดบ่เชื่อนี่เบิ่งเอาเด้อทุกคน นี่แหละ นี่คือประเทศไทย นี่คือเมืองไทย ความเจริญเป็นหนึ่งพี่น้องเอ้ยในอาเซียนพูนเบิ่งคนเบิ่งรถเต็มเลยทุกคนพูนอันนี้เขาลั่งเข้าไปห้างเด้พี่น้องห้างเทอร์มินอล เอ็ม พี วัน นี่พี่น้องนี่ตึกใหญ่ๆสูงๆนี่
ข้างล่างเขาไปยังไง
ป๊าดโธ่
ข้างล่างเขาไปยังล่ะ
ฮะเขาลังเขาไปห้างอะแล้ว แล้วก็ไปอ่ารถไฟฟ้าใต้ดินนี่รถไฟฟ้าใต้ดินมันสิอยู่หม้องนี้เด้นี่หม้องจอทีวีเบิ่งเอานี่หลังคาเขาเอาจอทีวีใส่แอ้มเป็นกำแพงไปเลยเห็นบ่น่ะป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย
โอ้โหเต็มสองตา
ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมื้อนี้นี่กระจ่างกระจ่างตากระจ่างหูกระจ่างตาพี่น้องคนมันหลายรถก็หลายบ้านเมืองเขาก็เจริญนี่เบิ่งให้จะๆเบิ่งให้แจ้งๆเด้อที่ว่าประเทศไทยก็บ่เจริญน่ะเบิ่งเอานี่มื้อนี้ก็ได้มานำบ่าวโบแล้วเด้อพี่น้องไอ้ที่หลายคนที่ถามหาบ่ได้ผิดบ่ได้เถียงกันดอกต่างคนก็ต่างมีภาระมีหน้าที่เนาะบ่าวโบแล้วก็มีลูกน้อยหาเลี้ยงลูกน้อยเว้าง่ายซะเอาสำหรับคลิปนี้มาทองศิลาทุกคนทุกท่านเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องเอาภาพเล็กๆน้อยๆบรรยากาศยามยามยามแลงๆคนหลายๆอยู่ประเทศไทยเนาะมาฝากมาต้อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาทองกับศิลาทุกคนทุกท่านเพียงเท่านี้แหละถ้ามักก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามสิ่งที่สำคัญเนาะบ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวทองกันเลยครับเนาะพี่น้องเพื่อจะได้ทำคลิปใหม่ต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ต้องคนออกศิลาเพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดี